สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับกั้งกิรการ
พรสว่าง
และ
วิลาศเพชรรัตน์ค่ะ ถ้าเราทุกคนไม่ประมาทกับชีวิต มีการวางแผนเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่ปัญหาและอุปสรรคผ่านเข้ามาในชีวิต เมื่อไหร่อย่างไรที่ไหนหนักเบาแค่ไหนเราก็สามารถก้าวผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนค่ะ สู้ๆนะคะ
ก็เตรียมพร้อมไงครับ เพราะทุกวันคือวันศุกร์สุขสุขจริงป่ะ หนักก็หนัก